สวัสดีครับพี่น้อง แล้วก็สวัสดีไปยังน้าๆ นักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาเปิดหมายใหม่อีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้นี่พามาบ่อดินบ่อทรายธรรมชาติเลยครับเนี่ย ก็หลังจากคลิปก่อนนะผมพาไป คลอง 10หนองเสือนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ย้อนกลับมา ลงบ่อดินบ่อทรายธรรมชาติคือเก่าครับผม เพราะว่าผมไปเบิ่งคลิปน้าบังตัวกบเลยเนาะครับเนาะ เพิ่นพามาเปิดหมายใหม่ ก็พอดีเพิ่นได้พวก แบบสายขาวแล้วก็มีปลานิลโบ้นำครับผม ก็เลยอดใจบ่ไหวครับ <laughs> ทีแรกว่าจะไปคลอง 4 พอไปเบิ่งคลิปเพิ่นแล้วเนี่ยก็โอ้ เห็นปลานิลโบ้ตัวเดียวนั่น โอ้ เปลี่ยนใจเลยครับ หันกลับมาลงบ่อดินบ่อทรายธรรมชาติเลยมื้อนี้ ก็สำหรับหมายนี่ก็อย่างที่บอกครับ ตามหมุดของน้าบังตัวกบมาครับผม แต่ว่ามาถึงมื้อนี้นี่บ่มีนักตกปลาท่านอื่นเลยครับ มีผมคนเดียวมื้อนี้ <laughs> อากาศลม โอ้โห ลมแฮงขนาดเลยครับมื้อนี้ ลมปิวไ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 วนี่ โอ้ สงสัยสิหมดฝนของแท้ครับผมบัดนี้ คือสิหนาวสักพักอยู่ดอกเบิ่งแล้ว เพราะว่าลมแฮงขนาดเลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนี่สิให้พี่ให้น้องไว้เบิ่งสภาพหมายโดยรวมของเขากันก่อนครับผม ว่าสภาพหมายเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปชมสภาพหมายกันเลยครับ ก่อนอื่นสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งสภาพหมายโดยรวมกันก่อนครับผม มุมนี้ก็คือสิอยู่ข้างในสุดครับผม ที่เฮาสิสามารถลงเบ็ดได้นะครับผม ส่วนบ่อก็สิมีอยู่ เท่าที่ผมเบิ่งก็น่าสิมีประมาณสามบ่อครับ ก็คือเป็นบ่อเชื่อมต่อกันนี่แหละครับผม สิว่าบ่อเดียวกันก็คือสิบ่แม่น เพราะว่านะครับ มีไอ้พวกป่าหญ้าป่าหยังกั้นอยู่ครับผม มุมนี้ก็คือสิเป็นบ่อข้างในสุดครับผม มันก็ทั้งกว้างแล้วก็ยาวเข้าไปข้างในพุ้นล่ะครับผม ด้านในก็สิมีฮ่มไม้ฮ่มตอกเหมาะอยู่ครับ เห็นป้าเจ้าของเถียงนาตอนผมเข้ามาก็คือเพิ่นว่ามอเตอร์ไซค์เขาสิขี่เข้าไปข้างในพุ้นครับ ไปตกไปข้างใน ส่วนบ่อนี่ก็คือเป็นบ่อที่สองที่ผมสิพาพี่พาน้องมาลงเบ็ดครับผม ก็บ่อค่อนข้างกว้างแล้วก็ยาวเข้าไปข้างในอยู่ครับ แต่โล่งๆ ส่วนอันนี้ก็คือสิเป็นถนนที่เฮาเข้ามาเนี่ยครับเด้อ ก็คือหมายก็คือสิอยู่ติดทุ่งนาเลยครับ เพราะว่าเพิ่นกำลังหว่านข้าวเสร็จใหม่ๆ เนาะครับเนาะ กะทางกะทุ่งไร่ทุ่งนาก็ค่อนข้างแคบอยู่ครับ ถ้ารถสวนกันนี่ก็น่าสิจะยากจังหน่อยอยู่ครับ แต่ถนนก็แน่นอยู่ครับ เพราะว่ามันหมดฝนแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ลมหนาววอยวอยวอยครับ ลมแฮงขนาดเลยนะครับ อันนี้ก็สิเป็นสภาพถนนที่เฮาเข้ามาเด้อครับเด้อ ก็สิมีฮ่มไม้ฮ่มตอกพอได้บังแดดบังเงาจังหน่อยอยู่ครับผม อีกบ่อหนึ่งกันนะครับ สิเชื่อมต่อกันนะครับ บ่อนั่นก็สิน้อยแน่ แต่ว่าน้ำออกขุ่นๆ แดงๆ ครับ เพราะว่าเห็นป้าเพิ่นบอกว่าเขาปล่อยน้ำนาเข้าครับ มันก็เลยขุ่นแดงแน่ ส่วนบ่อที่ผมสิพาพี่พาน้องมาลงกันนี่ครับ เป็นบ่อที่สองอยู่ตรงกลางนี่ครับ เนี่ยครับ สภาพหมายโดยรวมเฮาก็ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ผมก็เตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มลงเบ็ดชุดแรกกันเลยครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมง 35 นาทีครับพี่น้อง เบ็ดชุดแรกลงน้ำเรียบร้อยครับผม ก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันครับ ว่าการมาเปิดหมายใหม่ของเฮามื้อนี้สิมีผลงานหยังมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่า แต่มื้อนี้นี่โอ้ ลมแฮงขนาดเลยครับพี่น้อง <laughs> ลมหนาวลมเย็นวอยวอยวอยเลยครับผม จักสิมีผลงานหยังมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่า ลุ้นเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยครับ หลังจากที่ลงเบ็ดชุดแรกไปสักพักพี่น้องเอ้ย ปรากฏว่า โอ้โห ลมแฮงขนาดเลยครับผม โอ้ ลมวอยวอยวอยอยู่ เบิ่งคันเบ็ดนำก็บ่ฮู้เรื่องครับผม เบิ่งน้ำก็ โอ้ ตาพอสิลายครับ มันคลื่นน้ำแฮงเนาะครับ โอ้ จักสิคือหรือบ่คือดอกครับมื้อนี้นะ จักสิมีผลงานหยังมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่า <laughs> ลมแฮงโพดครับ แต่ว่าหมานบ่หมานจังใดก็เดี๋ยวก็ ผมก็สิเอาคลิปนี้ลงคือเก่าเด้อครับเด้อ เพราะว่าถือว่าเป็นการมาเปิดหมายใหม่เนาะครับเนาะ เพื่อหน้าท่านใดอยากตามมาลองอะนะครับ ส่วนเรื่องหมุดหมายก็เดี๋ยวผมก็สิปักหมุดไว้ในคอมเมนต์คือเก่าครับผม เพื่อหน้าท่านใดแบบมีเวลาก็อยากมาเปลี่ยนบรรยากาศลองเบิ่งนะครับ สำหรับเหยื่อที่ผมใช้ก็ <coughs> ผมใช้เป็นไอ้ลำระเบิดเด้อครับเด้อ ก็ใส่ ปังมะขวิดใส่ ปังไผ่เขียวแล้วก็ใส่ปังขาวครับผมสี่อย่าง ก็เข้าให้เข้ากันกับผสมน้ำหน้าหมายตกเลยครับ ส่วน อุปกรณ์ที่ใช้ก็ เป็นตะกร้อ2เซนกับ3เซนเนี่ยครับตะขอก็เป็นตะขอชินุ 0.8 ครับผม เกี่ยวด้วยเม็ดโฟมคือเก่าครับผม ก็ประมาณนี้ครับอุปกรณ์เฮากับเหยื่อก็ประมาณนี้ครับ ส่วนมันบ่มันก็อย่ามันเนาะครับเนาะว่าแต่ได้ ขว้างเบ็ดลงน้ำได้นั่งเฝ้าคันก็มีความสุขแล้วครับผมที่เหลือก็ <laughs> แล้วแต่ครับผมมันบ่มันก็อย่ามันถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันเลยครับผมเพื่อสิมีผลงานมาฝากพี่ฝากน้อง ไปลุ้นกันเลยครับผม นี่แท้พี่น้องจักปลาอย่างครับเนี่ย ตัวเป็นยาวๆเนี่ยเขาห้องปลาอย่างครับผมจักสื่อ ไอ้ผู้เขาเป็นผม ก็ว่าเนี่ยมันดึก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 อยู่ครับผม แต่ว่าอันนี้ปลาตัวแรกแห้งหมาเท่าที่สิปล่อยไปก่อนนะครับตัวน้อยพอ ให้มันไปตามปลาตัวใหญ่ๆมาก่อนนะเนาะ ตัวนี้ปล่อยไปก่อนครับ อันนี้ก็เต็มซองครับผมปลาแบบเก่าเลยครับจะไปเขาห้องปลาใหญ่ ผมก็ว่าแล้วมันดึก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 อยู่ ตะกั่วผมพัดเม็ดใหญ่ครับยังไม่ได้เปลี่ยนอยู่ตั้งแต่ไปคลองซิดมาครับ อันนี้ก็ยังเป็นใหญ่เฉพาะผมมีแห้งดึงครับ ตะกั่วใหญ่ว่าก็ตกปลา ปล่อยไปก่อนครับสองตัวแรก โอ้ยมาแล้ว โอ้ ปลากระมังใหญ่พี่น้องโอ้ โอ้เมื่อกี้กำลังย่างไปเลาะเบิ่งหมายอยู่ครับผมกลับมาปลากินแล้วครับผมปลากระมังตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้วมื้อนี้โอ้สุดยอด ลุ้นกันต่อครับผม ปลายังพี่น้อง ปลากระมังพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง โอ้ ปลากระมังใหญ่สองตัวติดเลยครับ ปลากระมังยักษ์โอ้โหแพ็คคู่ โอ้สุดยอดพี่น้องปลาตอนนั้นยังไม่ได้พ้นอยู่ครับผมโอ้ มาแล้วมานี่มาแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ยมาแล้วครับผม ปลากระมังสองตัวตัวบักใหญ่เลยครับผมโอ้ยพอใจแล้วมื้อนี้สุดยอด พี่น้องเอ้ย ตอนนั่งเฝ้าเบิ่งขึ้นน้ำจนตาลายเนี่ยปลาบ่กินครับผม พอไปย่างเบิ่งหมายแป๊บเดียวเมื่อกี้นี่ครับผม ปลากระมังตัวบักใหญ่เลยพี่น้องติดมาสองตัวแพ็คคู่เลยโอ้ สุดยอดเลยครับผมตัวใหญ่ขนาดเลยครับส่ำฝ่ามือเลยป้าโท สุดยอดเลยครับผม แต่ปลามันชอบกินที่เผลอบ่ครับ สงสัยสิต้องไปย่างเบิ่งหมายเบิ่งมือแล้วล่ะมื้อนี้ นั่งเฝ้าเบิ่งลมพัด น้ำขึ้นน้ำจนตาลายเบิดพอเห็นคันเบ็ดกระดิ่งครับ ย่างมาเบิ่งหมายแป๊บเดียวได้สองตัวแล้วเดี๋ยว สงสัยปลามันชอบกินที่เผลอพี่น้องเดี๋ยวผมไปย่างรอเบิ่งหมายอีกนะครับเพื่อปลามันสิกิน ลุ้นกันต่อครับผม ปลายังไม่รู้ ปลายัง ปลาชอบกินที่เผลอเลยพี่น้องเอ้ยเผลอแป๊บเดียวปลากินแล้วครับผมโอ้ยกระมังตัวที่สามพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่เลยครับสุดยอด สวิงใส่ผม เต็มสามปลากระมังครับผมสุดยอดเลย คันริมซ้ายมือสุดนั่น สงสัยหย่อนๆพี่น้องเดี๋ยวผมลองเอาเบ็ดขึ้นลงมือก่อนครับเผื่อมีปลาติด ปลาหมอตะกรับตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอด สุดยอด หมายนี้ครับผม โอ้ สี่แต้ม ปลากระมังสาม ปลาหมอตะกรับหนึ่ง สี่แต้มนี่ก็พอใจแล้วครับมื้อนี้ โอ้ สุดยอดครับผม โอ้ พี่น้องเอ้ย ก่อนหน้านั้นนะย่างไปเบิ่งหมายพี่น้อง กลับมาได้ปลากระมังสองครับ เมื่อกี้ก็เลยนี่ครับ ย่างไปหาลักมาปักกระชังครับผม ย้อนกลับมาก็ได้อีกสองพี่น้อง <laughs> ปลากระมังกับปลาหมอตะกรับ โอ้โห สงสัยปลามันชอบกินที่เผลอพี่น้อง เดี๋ยวรอบนี้สิย่างไปหยังเนาะบัดนี้ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งหมายทางนี้ครับผม ข้างในนี่ <laughs> เผื่อย้อนกลับมามีปลากินอีกนะครับผม <laughs> อ้าว ลุยกันต่อครับผม ฟังเบิ่งเสียงลมพี่น้องเอ้ย <laughs> ลมกระเดียกกระด้อมื้อนี้ โอ้ย จนเบิ่งคันเบ็ดบ่ฮู้เรื่องพี่น้องเอ้ย ตาจนลายหมดล่ะ โอ้ ลมแฮงอีหลีครับมื้อนี้ โอ้ สุดยอดครับผม ว่าสิปลาตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาหมอตะกรับน้อยครับผม โอ้ เอา เก็บไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยปล่อยทีหลัง <laughs> บวกอีกหนึ่งครับผม บ่แม่นสิปลาตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> ปลาหยัง ปลากระเฮ ปลาตะเพียนหางแดงบ่ครับนี่ เก็บไว้ก่อนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงตรงแล้วครับพี่น้อง ก็ปรากฏว่าตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นมาครับผม ปลาไส้งามๆเขาเนี่ยเงียบกิ๊บเลยครับ แต่มีได้มาเพิ่มเติมก็เป็นพวกไอ้ ปลาหมอน้อยเนาะครับเนาะแล้วก็ เป็นปลากระแหหรือปลาตะเพียนหางแดงนะครับตัวน้อยๆนะครับติดมา แต่ว่าเม็ดนั้นมีอากาศอยู่นะครับ มีดึกๆดักๆดึกๆดักๆอยู่ครับหลายรอบเลย แต่พอจะไปวัดมันเงียบครับเป็นปลาน้อยบ่หรือจะไดบ่ฮู้ครับ หรือว่ามันกินระแวงบ่หรือจะได หรือมันปลาน้อยแล้วมันลากไอ้ตะกั่วผมมาไปบ่ครับเพราะตะกั่วผมบักใหญ่เนาะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วเดี๋ยวจะไป เปลี่ยนเหยื่อชุดใหม่สักชุดก่อนนะครับผม เพื่อมีผลงานเพิ่มเติมนะ จะไปเปลี่ยนเหยื่อกันเลยครับผม ปลาหมอตะกัดที่มาอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องถึงว่าดึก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 อยู่ ผมใส่พ้นแห้งครับผมตะกั่วมันใหญ่ลากมาไปครับอ่ะบวกอีกแต้มครับ บอกอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องปลาตะเพียนหางแดงครับผม ลงกันต่อครับผม ปลาอย่างพี่น้อง โอ้ มาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้หลังจากห่างหายกันไปนานครับผม โอ้ตะโกกใส่ โอ้เป็นตะโกกเลยปลากระมังตัวเนาะครับเนาะ ปลากระมังใส่งามๆเลยครับผมโอ้ หลังจากที่ได้ช่วงเช้านะ3ตัวครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา บ่ายโมง 40ครับผมกำลังได้ไปอีกตัวหนึ่งใส่งามๆโอ้ ช่วงบ่ายมานี่กินห่างเลยครับพี่น้องอ่ะ มีตัวหนึ่งมาแลกกับรุ่นกันต่อครับช่วงบ่ายครับผม มีปลาหมอตะกับที่มาตัวหนึ่งครับพี่น้อง กลืนตะคอแฮมซ้ำไปที่นี่โอ้ ตาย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 เท่เลยนี่นะ โอ้ปลาหมอตะกับครับพี่น้อง ตัวงามๆเลยครับผมโอ้ได้ปิ้งเกลือแท้ครับมื้อแรกเนี่ยสุดยอดครับผม จะได้หายสงสัยมาทั้งที ลองเทสดูก่อน ปลากระมัง กินแรงจัง ปลาหมอตะกับครับพี่น้องใส่งามเลยครับผม ปิ้งเกลือ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงตรงแล้วครับพี่น้อง ก็ปรากฏว่าช่วงบ่ายมาก กินค่อนข้างห่างครับผม ก็มี มากินมาติดอยู่หรอกครับแต่ว่าห่างครับผม แต่ว่าก็มีไส้ ดีๆงามๆอยู่ครับพวกปลากระมังกับปลาหมอตะกับนั่นแหละครับ ส่วนปลาอย่างอื่นหรือว่าปลานิลนี่ บ่มีแวะเวียนมาเลยครับผม หวังว่าจะได้ปลานิลโป๊ะๆคือจังหน้าบังนะครับ โอ้ หรือเหยื่อเขามาถูกปากบ่ครับหรือจังได ปรากฏว่า บ่มีปลานิลเลยโอ้ยจังไดเนาะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ก็มี FC หน้าบังเลยนะครับตอนนี้ มีรถคล้ายๆรถปิกอัพส่งของนะครับ ตอนนี้เข้ามา2คัน ก็คือเบิ่งแล้วครับ อุปสรรค หมายนี่ก็คือนอกจากลมในมื้อนี้แล้วก็ สิมีเรื่อง ทางเข้าเนี่ยครับที่มันแคบนะครับ เพราะรถเข้ามาหลายๆคันแล้วตอนนี้นี่ น่าจะลำบากเลยครับ มันบ่มีที่เบี่ยงหลบครับน่าจะออกยากเข้ายากอยู่ครับ นี่แหละครับอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนะครับเนอะสำหรับหมายนี้เพราะว่าทางเข้าทางออกมันค่อนข้างแคบมันเป็น ทางเข้ามานาเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ยังบ่กลับดอกครับก็ ยังมีเวลาอีกอยู่ก็เดี๋ยวสู้กันต่ออีกสักพักเพื่อสิมี ปลานิลลงมาจากตัวนะครับผมยังมีความหวังอยู่อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม พี่น้องเอ้ย ปลาโต ปลาหมอตัวกับตัวใหญ่เลยครับผม สุดยอด สุดยอด เอ้า บ่มีปลานิลได้ปลาหมอครับ สุดยอดคือกันแหละครับผม โอ้ แจ่ม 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 ยามบ่ายยามแลงครับผม ปลาหมอมาอีกแต้มพี่น้องเอ้ย สองแต้มติดเลยครับผม เบ็ดคันนั้นยังไม่ได้เอาลงอยู่ โอ้ หมานแล้ว หมานยามค่ำครับผม โอ้ สุดยอด พี่น้องเอ้ย เบิ่งปลาหมอตัวนี้ไหม ปลาดู สฝ่ามือจาง ปลาดูพี่น้อง ใหญ่ครับตัวนี้ครับผม โอ้ย สุดยอด ทีเด็ดยามค่ำครับผม เด็ด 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 พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพหมายยามแลงอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสภาพหมายบ่อในสุดนี่ ผมสินับเป็นบ่อ 3 เด้อครับเด้อ บ่อ 3 นี่ ผมว่าหมายงามครับผม สิมีไอ้ป่าหญ้าทูบหญ้าหยังขึ้นหลายเลยครับ โดยเฉพาะไอ้ฝั่งพุ้นนะ ฝั่งตรงข้ามพุ้นนะครับผม โอ้ งามขนาดแถวนั้นครับ แต่ผมบ่ฮู้ว่ามันไปจั่งใด ถ้าไปได้ก็น่าสิเป็นพวกมอไซค์ครับผม งามขนาดอยู่นั่นครับ เป็นตามีปลาเข้าไปเล่นไปหลบไปลี้อยู่แถวนั้นอยู่ครับ ส่วนแนวกั้นอันนี้ก็คือจะเป็นนะครับ แนวกั้นระหว่างไอ้บ่อ 2 กับบ่อ 3 ครับผม ตรงกลางก็งามขนาดครับ ส่วนนี้เป็นบ่อที่ 2 ที่เฮาตกเด้อครับเด้อ นะครับ ก็คือมันจะโล่งๆ หน่อยครับ มันบ่เหมือนบ่อ 3 เนาะครับ ส่วนบ่อ 1 ก็พุ้นนะครับ นะครับ บ่อ 1 ก็อยู่พุ้นแหละครับ เห็นน้ำ แต่มันน้ำออกขุ่นๆ แดงๆ จักหน่อยครับผม อยู่มุมนั้นนะ แต่คือทั้งสามบ่อนี่น้ำมันสิไหลเชื่อมต่อหากันได้ครับ นะครับผม สภาพหมายโดยรวม ถ้าเกิดน้าๆ ท่านใดอยากมาก็ ถ้าอยู่ใกล้นี่ผมแนะนำว่า ให้เอามอเตอร์ไซค์มาเด้อครับเด้อ เพราะว่าเบิ่งนี่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนี่ เพราะว่าเอารถยนต์มานี่ คือทางมันค่อนข้างแคบเนาะครับเนาะ นี่ครับ ด้วยความที่ว่าทางเข้าออกมันค่อนข้างแคบ ก็เห็นบ่ครับ พอจอดรถปุ๊บนี่ รถสิสวนกันนี่ยากเลยครับผม ตอนแรกนี่มีรถผมคันเดียวเนาะ พอทีนี้ก็แลงมาก็มีรถเนี่ยครับ ปิกอัพขนส่งนี่อีกสองคันเข้ามา คราวนี้สิออกไปนี่ลำบากเลยครับ บ่ฮู้สิออกไปจั่งใดครับ ก็สภาพหมายโดยรวมเฮาก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับการมาเปิดหมายใหม่ของเฮาในมื้อนี้ก็ถือว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องพอสมควรเนาะครับเนาะ ถึงแม้สิบ่ได้ปลานิลเลยมื้อนี้นะครับ แต่เฮาก็ได้ปลากะมังไซส์งามๆ น่าจะสามสี่ตัวมั้งครับ แล้วก็มีปลาหมอตะกับ โอ้ ไซส์งามๆ เลยครับผม ไซส์ส่ำฝ่ามือนี่ก็มี <laughs> โอ้ ความรู้สึกส่วนตัวนี่ถือว่า โอ้ พอใจมากๆ ครับผม ถือว่าสุดยอดละสำหรับการมาเปิดหมายใหม่นะ บ่ว่าสิได้ปลาหยังนี่ผมก็ดีใจหมดแหละครับ เพราะว่าเป็นหมายใหม่เนาะ เฮาบ่เคยมา ก็พอได้ลุ้นได้ตื่นเต้นครับผม ส่วนจำนวนปลานี่ผมบ่ค่อยซีเรียสเนาะครับเนาะ ก็เน้นเข้าร่วมครับผม บ่เน้นเข้ารอบ <laughs> ได้ปลาหยังมีผลงานนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม แต่ตอนนี้ก็มันก็ค่ำพอสมควรแล้วครับผม ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเฮาไปชมผลงานของเฮามื้อนี้กันก่อนครับผม ว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหน เดี๋ยวไปชมผลงานของเฮากันเลยครับ เดี๋ยวมาชมผลงานของเฮามื้อนี้กันครับพี่น้อง ว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหน นี่ครับพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ครับผม โอ้ ปลาหมอตะกับปลากะมังมีแต่ไซส์ดีๆ งามๆ เลยครับพี่น้อง ไซส์ฝ่ามือเลยครับ ปลากะมังกะ ปลาหมอตะกับกับ โอ้ สุดยอดครับผม มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ ผลงานเฮาก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็คงสิต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ก็ถ้าน้าๆ ท่านใดสิมาก็เดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์คือเก่าเด้อครับเด้อ ก็ฝากเรื่องหนึ่งครับผม เรื่องความสะอาดเนาะครับเนาะ เพราะว่าถนนที่เข้ามานี่ก็เป็นถนนไอ้ส่วนบุคคลเพิ่นเนาะครับเนาะ ถนนที่เพิ่นเข้ามาไฮ่มานาเพิ่น ก็ถ้าเฮาพากันมาถิ่มมาเฮ็ดสกปรกนี่ก็เผื่อเพิ่นปิดทางเข้าแล้วก็อดเลยครับผม ก็บ่ได้เข้ามาตกปลาหมายนี่แน่นอน ก็ฝากแหน่เด้อครับเด้อ ฝากเรื่องความสะอาดครับผม เพราะว่ามันหมายนี่มันมีสามบ่อก็น่าได้ลุ้นอยู่เนาะครับผม เพราะว่าน่าสิมีปลาหลากหลายอยู่ แต่มื้อนี้ผมก็หลักๆ ก็ได้ปลาแค่สองชนิดเนาะครับเนาะ ก็ได้ปลากะมังครับ ปลาหมอตะกับครับ แต่ว่าไซส์นี่ โอ้ ไซส์งามๆ เลยครับผม สุดยอด ถึงแม้สิบ่ได้ปลานิลก็บ่เป็นหยังครับ มื้อนี้เอาปลาหมอตะกับมาชดเชยครับ ถ้าน้าๆ ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผม โจ้คนทำมาหากินเลยนะครับเด้อ ก็ขอบคุณมากๆ สำหรับการติดตามรับชม สำหรับมื้อนี้ก็คงสิต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผม เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ EP หน้า ส่วนจะเป็นหมายใดหรือที่ใดก็รอติดตามรับชมกันต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ